อ้าว สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ช่องให้ข่อยแหน่ ฝากช่อง ฝากช่อง เอา <laughs> มาฟังกัน น้องคนนี้น่ะ ลาวเฮ็ดงานกับเอื้อยลาวเนาะ เอื้อยลาวเป็นเจ้าของโรงงานแหม ได้ผัวรวย ลาวก็มีหน้าที่ว่าเลี้ยงหลานให้เขา เขาก็ให้ประกันสังคมให้หยังคือเก่าจั่งซี้นะ เจ้าของก็สิว่างวันเสาร์ครึ่งวันกับวันอาทิตย์ เพราะว่าเอื้อยสิเลี้ยงลูกเอง ความที่ว่าว่างหลายเลี้ยงหลานเนาะ ระหว่างที่เลี้ยงหลานก็แชทกับเข้าเว็บฝรั่ง ก็เลยอ้อนอยู่ 2 ปีกว่า จนมาพ้อฝรั่งผู้หนึ่ง เป็นฝรั่งออสเตรเลีย ก็คุยกันรู้สึกว่าถูกคอกัน ฝรั่งก็สิบินมาไทยดู๋เด้ เขามักเมืองไทย ก็ไปเดทกัน เอื้อยอิหยังนี่ก็รับรู้ บัดนี้ท่าทางว่าพอเขาเริ่มสิจริงจัง เขาว่าเขาฮักเจ้าของ ฮักนี่เจ้าของ เจ้าของก็มัก เจ้าของน่ะมักเขาอยู่แล้ว เพราะว่าเจ้าของเป็นคนเลือกเอาว่าจะคุยกับผู้ชายคนนี้ในเว็บเดท น้องนี่ ที่น้องได้มาเฮ็ดงานกับเอื้อย น้องบ่ค่อยแข็งแรง น้องมาตรวจพ้อว่าเจ้าของน่ะเป็นไทรอยด์แหม ไทรอยด์มันมีโอกาสที่พัฒนาว่าเป็นเซลล์มะเร็ง นั่นแหละ น้องก็เลยว่า ความที่มักฝรั่ง แล้วฝรั่งนี่แบบว่ามักไปแบบว่าแอดเวนเจอร์เด้ ฝรั่งนี่มักไปแบบขี่จักรยาน ปีนเขา ไปมักกีฬาจั่งซี้ แล้วบัดนี้เจ้าของมักเขา เจ้าของก็บ่กล้าบอกเขาพาไป ลางเทื่อเจ้าของก็เมื่อย เมื่อยแต่เรื่องก็ฝืนแหม น้องเบิ่งจากอาการฝรั่งว่ามักน้องบ่ น้องก็คิดว่าฝรั่งก็มักน้อง น้องก็เลยคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ควรจะบอกเขาดีบ่ ว่าเจ้าของน่ะ มีโรคประจำตัวเป็นจั่งซี้แหม ถ้าน้องบอกนี่ น้องก็ย้านเสียเขาไป เพราะว่าผู้ชายน่ะ ตอนแรกที่จะคบกันน่ะ ผู้ชายบอกเลยเด้ว่า ผู้ชายมักผู้หญิงที่ว่า ชอบออกกำลังกายคือกันแหม ชอบออกกำลังกาย สามารถไปแบบว่า ไปผจญภัย ไปหยังนำกันได้ พาปีนเขาก็ต้องไปได้ บุกป่าฝ่าดง <laughs> เอา บุกป่าฝ่าดง ขึ้นเขาลงห้วย กระโดดร่มตีลังกา ก็คือต้องเฮ็ดนำกันได้เบิดแหม เพราะว่าผู้ชายเขามักผู้หญิงสไตล์นี้ พาย่างมื้อละ 10 โล เจ้าก็ต้องย่างได้อีหลี หมู่เจ้าว่าบ่ ฝรั่งมักย่าง ผัวข้อยก็มักย่าง ย่าง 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 ข้อยเคยย่างกับผัวมื้อหนึ่ง 17 กิโล เจ้าเชื่อบ่ ย่างวนอยู่ในบัตรเซลล์ แล้วย่างไปหั้นไปนี่ ป๊าด คือข้อยรู้เด้ เพราะว่าข้อยมีตู้นาฬิกา ตัวนาฬิกาที่เฮาใส่แบบซุมสมาร์ทวอชแหม นั่นแหละ เฮาจะรู้เนาะ ตอนนั้นบ่รู้ดอก แต่พอนั่นแหละมันจั่งมีย่างหั้น มันบ่เมื่อยเด้ตอนย่าง แล้วก็มันก็อากาศดีเนาะ นั่นล่ะ พอมาเบิ่งอีกเทื่อฮู้ตัวว่านี่ล่ะ ฮู้ตัวว่าย่างไปหลายกิโลแหม จนจะกลับ ข้อยขาลาก พอมื้อต่อมาผัวข้อยชวนไป ข้อยบ่ไปเลย เออ นี่แหละ ผู้ชายเขาต้องการผู้หญิงแบบนี้ ผู้หญิงที่ว่าไปนำเขาได้ ขี่จักรยานไปลุยภูลุยหยังซี้ ด้วยว่าข้อยก็บ่เคยไปออสเตรเลียเนาะ ข้อยก็เห็นแต่ในหั้น เขาก็สิพาขี่จักรยานไปตั้งแคมปิ้งไปหยังซี้ได้ น้องเลยก็เลยมาว่า น้องควรจะบอกเขาดีบ่ว่าเจ้าของน่ะมีโรคประจำตัว มันเมื่อยง่ายนำน้องว่า แต่ว่าตอนนี้มันทันได้เป็นมะเร็งดอก มันเมื่อยง่าย บางเทื่อมันก็ใจสั่นแหม อันนี้คือน้องไปตรวจแล้วเด้ ไปตรวจแล้วว่าเจ้าของเป็นไทรอยด์ น้องเลยว่าถ้าสิบอกเขาก็ย้านเสียเขาไปแหม ถ้าบ่บอกก็จั่งใดล่ะ เพราะว่าบางเทื่อเจ้าของก็เมื่อยแหม หมู่เจ้าคิดว่าจั่งใดว่าถ้าบอกนี่ น้องว่าถ้าบอกไปนี่เขาเลิกแบบ น้องว่าน้องรับบ่ได้แน่นอน เออ หมู่เจ้าคิดว่าควรสิบอกเขาบ่ หรือบ่ต้องบอก ให้แต่งก่อน ให้ไปอยู่พุ้นก่อน ฝรั่งนี่มีแผนว่าจะเอาน้องไปอยู่พุ้นแล้วเด้ เพราะว่าฝรั่งเห็นน้องนี่ ฝรั่งก็โอเคแหม โอเคทุกอย่าง การแบบว่า คือแบบน้องว่า คันว่าตอนนี้หนูพี่ตี๋ หมู่เจ้าฮู้จักพี่ตี๋บ่ <laughs> มันคนอีสาน ทำท่าแบบแกล้งน่ะแหม แบบบางเทื่อเจ้าของเมื่อยก็ทำท่าว่าบ่เมื่อย แบบก็โอเค แบบว่า ตั้งแต่เขาถามว่าเมื่อยก็ว่าเมื่อย ก็แบบ เอ้า ก็นั่งพักอิหยังซี้ แล้วก็ว่าก็หายอิหยังซี้ แบบ แต่ในใจน่ะ โอ้ บ่อยากไป แต่ว่ามักผู้ชายแหม เออ หมู่เจ้าเคยเป็นบ่ นั่นล่ะ หมู่เจ้าคิดว่าจั่งใด คือที่น้องย้านก็คือแบบว่า ย้านแบบว่า เขาบ่เอาเจ้าของแหม บ่อยากเสียเขาไปแหม ข้อยก็ แต่ว่าน้องถามข้อย ข้อยก็บอกอยู่เด้ว่าควรจะเอาชีวิตเขาก่อน เรื่องผู้ชาย ชีวิตเฮา เรื่องผู้ชายน่ะมาทีหลัง น้องย้านผู้ชายรับบ่ได้ เอา หมู่เจ้าคิดจั่งใด คอมเมนต์บอกน้องแหน่ ว่าน้องถ้าบอกเขาน่ะ เขาจะหนีบ่ มันมีบ่ผู้ชายที่ว่าฮักเฮา แล้วเฮาเป็นจั่งซี้ เขาจะเอาเฮา น้องว่า เขาจะรับเฮาได้บ่ เอาคอมเมนต์มาเด้อจ้า ให้น้องแหน่ ให้กำลังใจน้องลาวป่วยเนาะ